KFC สอนใจคนค่ะ ผู้พันเซนเดอร์ตอนที่อายุ 65 ปีนะคะ เขามีรถยนต์เก่าๆอยู่หนึ่งคัน แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยการใช้เงินจากรัฐบาลนะคะ เลี้ยงชีพตัวเองเดือนละ 100 ดอลลาร์เขาใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะยากลำบากมากๆเลยนะคะ แล้วในตอนนั้นเขาก็ได้บอกกับตัวเองค่ะว่า เขาจะใช้ชีวิตหรือว่ามีชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ได้ละ และในตอนนั้นนะคะ เขาก็นึกขึ้นมาได้ค่ะ ว่าสูตรไก่ทอดที่แสนอร่อยของคุณแม่ที่เขาเคยทานนะคะ มันอร่อยมากๆเลยอะแล้วเขาก็เริ่มที่จะตระเวนไปตามร้านอาหารแล้วก็ภัตตาคารต่างๆ เพื่อขายสูตรไก่ทอดให้กับร้านต่างๆ มากมายเลย แต่รู้ไหมคะว่าสิ่งที่เขาได้รับคืออะไร เสียงหัวเราะเยาะแล้วก็คำปฏิเสธมากมายนะจากคนมากมายเลย คนต่างๆเหล่านั้นนะต่างบอกว่า ไก่ทอดเนี่ยนะใครๆก็ทอดได้ แล้วทำไมจะต้องมาซื้อสูตรไก่ทอดของนายด้วยล่ะนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้เขายอมนะหรือว่าท้อไปได้เลยนะคะ เขายังคงนะเดินตะเวนนะคะ ขายสูตรไก่ทอดของเขาไปเรื่อยๆ เพื่อนๆรู้ไหมคะ กว่าเขาจะได้ลูกค้ารายแรกที่ซื้อสูตรไก่ทอดของเขาเนี่ยเขาใช้เวลาในการเดินเคาะประตูบ้าน เป็นพันๆหลังเลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยนะทำอะไรไม่สำเร็จแค่สัก 2-3 ครั้งแรก เขาก็ล้มเลิกแล้ว นี่แหละค่ะ คือเรื่องราวของผู้พันเซนเดอร์ ที่ครูพี่อ้อยเอามาแบ่งปันให้กับทุกๆคนที่เรากำลังรู้สึกท้อนะคะ ลองเข้ามาฟังคลิปนี้ดู ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคนรอบข้างหรือคนที่คุณรัก อย่าลืมกดหัวใจให้กับครูพี่อ้อยด้วยนะคะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ